สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มแล้วครับสำหรับมังงะมหาเวทย์ผนึกมารตอนที่ 256 ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์โกโจครับเหมือนกับว่าน่าจะทำการสอนแล้วก็แนะนำพวกเราเด็กนักเรียนอะไรประมาณนั้นนะครับโดยอาจารย์โกโจเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับการใช้ท่าประกายกาฬของเขาเองนะครับว่าสำหรับผมเองแล้วเนี่ยสามารถใช้ท่าประกายกาฬแบบตั้งใจได้หรือเปล่านะเหรอแล้วทำไมถึงคิดว่าผมทำได้เล่าคำตอบก็อยู่ที่ตาทิพย์ของผมนั่นแหละประกายกาฬเนี่ยมันคือความผิดเพี้ยนของบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อค่าคลาดเคลื่อนระหว่างพลังเวทกับการโจมตีด้วยอาวุธที่ไร้คมไม่เกิน 0.000001 วิแต่ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมยังอธิบายเรื่องนี้ได้ไม่เคลียร์นักใดๆก็ตามนะถ้าตัวแปรมันมีแค่นั้นนะโอ้ยคนอย่างผมเนี่ยสามารถใช้ท่าประกายกาฬได้สบายบือเลยล่ะขอยกตัวอย่างจากหมัดกระแทกก็แล้วกันนะหมัดกระแทกเนี่ยคือการสะสมพลังเวทไว้ที่กำปั้นแล้วก็รัวใส่เป้าหมายใช่ไหมล่ะในกรณีนี้พลังเวทที่ถูกสะสมอยู่ในกำปั้นจะแบ่งออกเป็น3แบบนะแบบที่1คือพลังเวทซึ่งทำหน้าที่เสริมแกร่งให้กับกำปั้นแบบที่2พลังเวทซึ่งพุ่งกระแทกใส่เป้าหมายและแบบที่3พลังเวทซึ่งรับหน้าที่ทั้ง2อย่างไปพร้อมๆกันนอกจากจังหวะบรรจบกันแล้วการผสมผสานก็เป็นอีกตัวแปรที่ชี้วัดว่าจะเกิดประกายกาฬขึ้นมาหรือเปล่าคนที่สามารถปรับแต่งการเสริมพลังเวทให้กับกำปั้นได้แบบลงตัวเป๊ะๆเนี่ยหาให้ตายก็ไม่มีทางเจอหรอกนะในวงเล็บถ้าจะมาหาผมนะมีหนำซ้ำเนี่ยการผสมผสานที่ว่ายังจำเป็นต้องปรับตามสภาวะแวดล้อมในขณะนั้นๆอีกด้วยพูดง่ายๆเลยก็คือต้องดูพลังเวทของคู่ต่อสู้ทั้ง condition กายเนื้อของตัวเองฟังแล้วอย่าเพิ่งขำล่ะโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอุณหภูมิกับความชื้นก็มีผลเหมือนกันนะเพราะประกายกาฬเนี่ยมันเกี่ยวพันกับบรรยากาศชนิดที่แยกจากกันไม่ออกเลยล่ะหรืออาจพูดได้อย่างหนึ่งว่าเงื่อนไขการสร้างประกายกาฬเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวเลยนอกจากนี้นะเวลาเอาจริงเนี่ยผมมักจะอัดอาคมลงในการโจมตีด้วยประกายกาฬก็เลยเกิดขึ้นบ้างไม่เกิดขึ้นบ้างมันแล้วแต่ดวงของผมนะถ้าว่ากันในแง่ของความต่อเนื่องแล้วก็ต้องยอมรับว่านานามิเองเนี่ยสามารถทำสถิติการใช้ประกายกาฬได้ดีกว่าผมซะอีกแต่ถ้ามองในแง่จำนวนนะผมเนี่ยเหนือกว่าเห็นแต่ยังว่าแหละผมเนี่ยเป็นพวกรีบต่อสู้แล้วก็รีบจบก็เลยไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือในการใช้ท่าประกายกาฬสักเท่าไหร่นะและเหตุการณ์ก็กลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านสุคุนะเองที่ยืนแบบตึงๆแผ่รังสีความโหดเหี้ยมออกมานะครับก็จะมีนักอาคมทั้งมาคิทั้งมิเกลแล้วก็ยูจินะครับผมกำลังคุ้นคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ณเวลานี้อยู่ครับโดยทางด้านมาคิบอกว่าถ้าเกิดว่ารวมในตอนที่สุคุนะซัดจนเดี้ยงไปเมื่อครู่นี้เนี่ยเท่ากับว่าสุคุนะเนี่ยปล่อยประกายกาฬออกมาแล้วเป็นครั้งที่2ครับส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยอาจจะเป็นกำลังเสริมที่ยูตาบอกว่าอาจจะมาใช่หรือเปล่านะซึ่งมาคิก็จะหมายถึงมิเกลแล้วก็ลาลูที่โผล่มาใหม่นั่นเองนะครับส่วนด้านมิเกลก็บอกครับว่าแหม่สถานการณ์เนี่ยมันชักไม่ค่อยจะดีแล้วนะไอศักยภาพในการต่อสู้ของเจ้านี้เนี่ยต่อจากนี้เนี่ยมันคงพุ่งแบบฉุดไม่อยู่แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบหาทางเผ่นหนีจะดีกว่า คือมิเกลมันพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยคล่องนะครับผมเลยอาจจะมีแบบสำเนียงแบบเพี้ยนๆติดเหน่อนิดนึงนะส่วนด้านยูจิครับมองว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่า output อาคมของสุคุนะเนี่ยอาจจะคืนสภาพได้แบบเดียวกับอาจารย์โกโจครับซึ่งยูจิเองก็มีการคิดไปถึงทางด้านมิเกลแล้วก็ลาลูด้วยครับว่าไอคนที่โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยสองคนนี้เนี่ยมันคือใครกันแน่ครับผมยูจิยังมึนๆงงๆอยู่นะคือยูจิเองเนี่ยก็ไม่ได้เคยพบเจอมิเกลแล้วก็ลาลูมาก่อนนั่นเองครับส่วนด้านโจโซก็ครุ่นคิดในใจครับว่าดูจากการที่พวกยูจิไม่พูดอะไรเนี่ยแสดงว่าไอ้สองคนที่โผล่มาใหม่เนี่ยคงเป็นคนของโรงเรียนไสยเวทแน่ๆเลยนะแล้วก็คงจะมาช่วยเพื่อต่อสู้กับสุคุนะและอยากจะดับลมหายใจสุคุนะก่อนที่อาคมย้อนกลับของเจ้านั่นเนี่ยจะกลับมาใช้งานได้ตามเดิมสินะและแล้วการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับโจโซมาคิพยายามล้อมหน้าล้อมหลังโจมตีใส่สุคุนะครับทางด้านยูจิเองเนี่ยก็เรียกว่าเอาราวบันไดที่มันเป็นโค้งๆเป็นตัวยูเนี่ยครับพยายามที่จะมาเสียบกับกำแพงครับผมเพื่อที่จะตรึงตัวสุคุนะเอาไว้ครับซึ่งในจังหวะนี้เองทางด้านโจโซก็พุ่งเข้ามาจะใช้ท่าเจาะโลหิตในการโจมตีใส่สุคุนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสุคุนะคือโคตรไวครับผมเหมือนกับจะโดนล็อกอยู่หมัดแล้วก็จริงอยู่ครับแต่ก็ยังสามารถหลบท่าเจาะโลหิตของโจโซได้อย่างรวดเร็วครับแต่มาคิเองก็พุ่งตามสุคุนะมาติดๆครับพยายามใช้ดาบของเธอนั้นแทงเข้ากลางลำตัวสุคุนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าสุคุนะเนี่ยเอามือมาจับดาบมาคิไว้ได้ทำให้ดาบของมาคินั้นยังไม่ได้ทิ่มแทงใส่ตัวสุคุนะได้ครับซึ่งสุคุนะเองเนี่ยก็มีการใช้อาคมของตัวเองเนี่ยทำลายพื้นที่ยืนในบริเวณนั้นครับแล้วตัวมาคิเองก็เหมือนกับเหยียบพื้นผิวอากาศกระโดดบนอากาศเพื่อที่จะต่อสู้กับสุคุนะกลางอากาศครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่โจโซเองก็ทึ่งมากๆครับผมที่มาคิเนี่ยสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะทางด้านสุคุนะเองครับสบโอกาสรวบรวมพลังเวทไว้ที่กำปั้นแล้วก็ซัดมาคิเข้าไปอย่างจังอีกครั้งหนึ่งด้วยท่าประกายการครับเป็นการใช้ท่าประกายการครั้งที่3ของสุคุนะแล้วครับเท่านั้นยังไม่พอครับมาคิรับเต็มๆไปอีกดอกหนึ่งด้วยการที่สุคุนะนั้นใช้อาคมกรีดในการโจมตีใส่มาคิครับซึ่งหลังจากที่มาคิโดนโจมตีไปเนี่ยมาคิก็เริ่มที่จะรับรู้ได้เลยครับว่าอาวุธอาคมคมกรีดของสุคุนะนั้นเริ่มพุ่งสูงขึ้นแล้วครับสุคุนะที่พุ่งสมาธิไปกับการโจมตีใส่มาคิเนี่ยตอนนี้โจโซเองก็เรียกว่าพยายามที่จะล่อโจมตีใส่สุคุนะเหมือนกันครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบจุดเลือดนะผมลายล้อมตัวสุคุนะไว้แล้วครับตัวโจโซนั้นใช้ท่ามหานาวาดาราในการโจมตีใส่สุคุนะครับระเบิดตุ้มตามกันยกใหญ่ครับแต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าสุคุนะเนี่ยก็ใช้อาคมของตัวเองนะครับโจมตีสวนมาเหมือนกันครับเหมือนกับว่าใช้อาคมของตัวเองเนี่ยเพื่อหักล้างกับท่าโจมตีของโจโซครับแล้วต้องบอกว่าสุคุนะคือโคตรไวครับอาคมคมกรีดของสุคุนะที่ปล่อยสวนมาเนี่ยมันยังไม่ทันจะได้พุ่งเข้ามาถึงตัวโจโซเสียด้วยซ้ำไปครับแต่สุคุนะเองก็มีความรวดเร็วแบบว่าพุ่งอ้องหลังโจโซมาได้ก่อนที่อาคมของสุคุนะมันจะถึงตัวโจโซอีกเข้าใจไหม <laughs> วิ่งเร็วมาก เร็วกว่าอาคมตัวเองนะผมสุกุนะเองเนี่ยจับโจโซแล้วก็เหวี่ยงอัดติดกำแพงเข้าไปครับและสุกุนะเนี่ยก็พุ่งเข้ามาโจมตีใส่โจโซด้วยท่าประกายการอีกครั้งหนึ่งครับสุกุนะคือโคตรตึงครับโจมตีและติดประกายการแทบจะทุกครั้งนะแต่ตัวโจโซเองเนี่ยก็มีการใช้อาคมเลือดนะครับผมเป็นเกราะโลหิตเพื่อที่จะลดทอนความเสียหายจากการโจมตีของสุกุนะครับซึ่งในจังหวะนี้เองครับตัวยูจิก็มาช่วยพี่ชายครับใช้กำปั้นขวาซัดหน้าสุกุนะซะจนหน้าโยกไปตึงๆหนึ่งทีครับโจโซมองว่าการที่ยูจิสามารถโจมตีใส่สุกุนะได้เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับเพราะต่อให้สุกุนะเนี่ยจะพยายามดึงศักยภาพในการต่อสู้กลับมาโดยใช้ประกายการช่วยสักแค่ไหนนะแต่ถ้ายูจิสามารถซัดสุกุนะสามารถโจมตีใส่สุกุนะได้ครับการ output พลังเวทและการควบคุมกายเนื้อของสุกุนะนั้นก็จะทื่อลงไปอยู่ดีครับแล้วโจโซเองเนี่ยก็มีการฝากบางสิ่งบางอย่างให้กับยูจิด้วยครับบอกว่ายูจิไอ้น้องชายโอนี่จังคนนี้ขอฝากสิ่งนี้ให้กับน้องชายหน่อยนะเอาไอ้สิ่งนี้ไปใช้แล้วกันนะแล้วยูจิก็รับบางสิ่งบางอย่างมาจากโจโซครับพร้อมกับพูดว่ารับทราบครับโอนี่จังตัดมาที่ทางด้านมิเกลกับลาลูกันบ้างครับลาลูนี่ต้องบอกว่าช้ำหนักกันพอสมควรแต่ก็ยังไม่ตายครับมิเกลก็บอกว่าเอ้ยลาลูเจ็บหนักขนาดนี้เนี่ยพอก่อนได้แล้วมั้งเราเนี่ยรีบถอยกันก่อนดีกว่าแต่ลาลูบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิจ้ามิเกลจังรอแป๊บหนึ่งจ้าฉันเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่อีกนะกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างสุกุนะกับยูจิอีกครั้งหนึ่งครับกำลังเผชิญหน้ากันในระยะประชิดกันแบบดุเดือดเลยครับสุกุนะพยายามต่อยใส่ลำตัวยูจิคว้าคอเสื้อยูจิแต่ยูจิก็คว้าคอสุกุนะครับโน้มตัวสุกุนะมาใกล้ๆแล้วยูจินั้นก็ผสานมือจ่ออยู่ที่ใบหน้าของสุกุนะครับซึ่งตอนนี้โจโซก็อธิบายครับว่ายูจิเนี่ยยังใช้ร้อยรวมได้ไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ครับยูจิเนี่ยต้องคอยให้โจโซเนี่ยคอยดูแลอยู่เรื่อยเลยนะซึ่งก็ปรากฏว่าการที่ยูจิทำแบบนี้ครับยูจิสามารถใช้ท่าเจาะโลหิตได้นั่นเองครับซึ่งยูจิก็ยิงเจาะโลหิตในระยะประชิดใส่สุกุนะครับแต่สุกุนะคือมึงจะเร็วไปไหนก่อน คือแบบโจมตีแบบจ่อหน้ากันซะขนาดนั้นแล้วเนี่ยแต่เจ้าสุกุนะนั้นสามารถเบี่ยงหน้าหลบการโจมตีของยูจิได้กันซะอย่างนั้นครับและตัวสุกุนะเองเนี่ยก็รีบผลักยูจิให้กระเด็นถอยออกไปครับยูจินั้นตอนนี้รวบรวมพลังเวทไว้ที่กำปั้นครับสุกุนะเองรับรู้ได้ถึงลางสังหรณ์ครับว่ายูจิเนี่ยกำลังจะใช้ท่าประกายการครับแต่แล้วครับสุกุนะเองก็เสียสมาธิไปจากยูจิที่อยู่เบื้องหน้าครับหัวใจสุกุนะนี่คือแบบเต้นตึกตักเต้นตึกตักเต้นตูมตามเต้นตูมตามเลยครับสุกุนะนั้นหันไปหาลาลูครับโดยที่ตัวสุกุนะเองมองว่าสุกุนะเนี่ยไม่สามารถที่จะละสายตาจากนักอาคมคนนี้ได้เลยครับสุกุนะมองไปที่ลาลูครับผมแหมเรียกได้ว่าสุกุนะชอบสไตล์นี้นี่เองนะ โยโรสุนี่คือตื้อซูนะจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตแต่ซูนะไม่เคยสนใจโยโรสุนะผมแต่ว่าซูนะนี่แหมเรียกว่าเห็นลาลูนี่คือตานี่เป็นรูปหัวใจเลยทีเดียวเชียวนะก็เป็นอาคมของลาลูครับโดยก็มีการอธิบายครับว่า Hard Cash ของลาลูเนี่ยไม่ได้คว้าจับได้แค่เฉพาะกายเนื้อเท่านั้นครับตอนนี้ลาลูใช้ท่า Cutie Honey จงหันมองมาทางนี้ลาลูนั้นสามารถตะครุบหัวใจของซูกุนะได้นั่นเลยเป็นเหตุที่ทำให้ซูกุนะเนี่ยมัวแต่มีสมาธิแล้วก็มาสนใจลาลูโดยที่ไม่สามารถละสายตาได้นั่นเองครับซึ่งก็กลับกลายเป็นว่ายูจิก็อาศัยจังหวะนี้นะครับเข้ามาหาตัวซูกุนะแล้วก็ซัดซูกุนะเข้าไปจังๆครับผมก่อเกิดเป็นท่าประกายกาฬขึ้นมาครับแล้วก็เป็นท่าประกายกาฬที่เวอร์วังอลังการมากครับสายฟ้าสีดำสภาพอากาศถูกปิดเบือนเนี่ยแบบโคตรโหดโคตรตึงนะผมนะปิดท้ายตอนนี้ด้วยการบอกครับว่าประกายกาฬเนี่ยก็เป็นตัวแปรในการปลดปล่อยความสามารถที่ซ่อนเร้นของยูจิครับท่ามกลางสะเก็ดไฟสีดำที่ปลิวว่อนอิตาโดริยูจิลืมตาตื่นแล้วแล้วก็เป็นการจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับต้องบอกว่าอาทิตย์หน้างดนะครับผมมหาเวทผนึกมารงด1อาทิตย์นะตอนแรกผมมึนนะผมคิดว่าไม่งดนะแต่จริงๆแล้วงดนั่นเองนะอ่ะก็ขอประกาศไว้ตามนี้ละกันนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการอัปเดตเต็มมหาเวทผนึกมารตอนล่าสุดครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ